ทำ quest อย่างสบายใจ
อย่างนั้นน่ะเหรอ เอาไป
อ่ะโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ก็เหมือนเดิมแล้วทำ quest อย่างสบายใจ กูทำอะไรผิดเนี่ยบางครั้งอยู่ในนั้นก็ปวดขานะ
คือว่าฉันนั่งได้นะครับ
หามีอะไรเหรออ๋อขอบใจนะ
ตายเลยเหรอ
บรรยากาศนี่มันเงียบเหงาจังเลยนะเนี่ยเฮ้ย
ฮะใครต้องการเสียงเพลงกันนะ ในสุดผ่านมา 20 ปีฉันก็สามารถที่จะกลับบ้านได้อ่ะแล้วเรามาเริ่มยิงกันเลย
วันนี้ไม่ใช่วันของนายนะคิดโดเป็นวันของฉันต่างหากฮ่ามาได้เลยพวกโปเกมอน
อะไรคืออะไร
นี่สิคือการล่าของจริงอ่ะ
ตามแผนเด็ดๆถ้าปิดแล้วก็เชิญทางนี้เลยครับ
ฮะอะไรเนี่ย อ๋อ <laughs> ขอบใจนะทำไมประตูต้องปิดได้แล้วเนี่ยไม่เข้าใจเลยอ่ะเฮ้ยไฟดับเดี๋ยว
สุขสันต์วันเกิดเพื่อน
อันนี้เค้ก
<laughs> อร่อยมากๆเลยอ่ะเอาแล้วนะทุกคนรวมตัว
อะไรเกิดอะไรขึ้นหรอ
มีอะไรล่ะมีอะไร
วันนี้จะมีอะไรจะให้พวกนายด้วยนะพร้อมจะรับแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
เอา
สวัสดีครับเป็นเด็กดีครับ
เด็กเหี้ยสิไม่ว่า
โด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 หาทำ quest นี่ไง
เฮ้ยขอแห้งไปหากินน้ำดีกว่า
โอเคอย่างนี้เย่เสร็จแล้วต่อไปก็ quest นี้
ลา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  ทำ quest ต่อ
กดมาแล้วเจ้า AR ฉันจะกดตาม
ถ้าชแวบ
โอ้ยหิวข้าวว่ะไปหากินข้าวดีกว่า
เฮ้ยหน่อยไหนสีเหลืองออกไปซะเถอะไม่มีใครอยู่แล้วขอกินละนะงาไอ้ว่าไอ้คนจะมานี่นะไปดีกว่า
ตายแล้ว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  ต้องรีบกดเฮ้ยไม่มีใครมาเหรอเพื่อนกดช่วย
อ๋อ
เดี๋ยวฉันกดเอง
หน่อยดิอ๋อ
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
โอเคขอฝากนะ
พ่อครับ
โอเคเสร็จแล้วลูกไปกันเถอะเยี่ยมมากเลย
จ้าจ้า
สุดยอดเลยพวกนายต้องกดตอนไหนอ่ะ
ไปหาเด็กๆดีกว่า
อันนี้ป่ะ
ฮะ ขอทางหน่อยอะไรเนี่ยนายเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยว
ฮ่าฮ่าเสร็จไปหนึ่งตัว
ก็ต้องจำมันฮะเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ้าวต้องกดอะไรอ่ะ
เหมือนจะไม่มีคนอยู่ที่นี่นะ <laughs> เอาละนะแกสีเขียว
แกจะทำอะไรนะ
ใช่ใช่คิดจะทำอะไร
ทุกคนฉันเจอศพ
น้อยนะแก เดี๋ยวนะ
ใช่เลยต้องเป็นปุ่มนี้แน่ๆ ต่อไปก็โอ้ ล่างบน บนแล้วก็ตรงกลาง
ใครมันทำ quest เท่านี้เนี่ยฮะนี่นาย
เขาทำ quest เหรอเนี่ย
ฮะดูอะไรกันน่ะไหน
เขายังทำ quest ไม่เสร็จเลยสิ
โหจริงเหรอเนี่ย
แล้วก็ปุ่มสุดท้าย
ฮะ
ปุ่มนี้หรือเปล่า
กดเลย
ใช่เลยใช่เลย
นะ เฮ้ย
ฮะ
โหนี่มัน
เฮ้ย
เก่งมากๆเลยเพื่อน
ได้แล้ว ได้แล้วเย้เย้ดีใจจังเลย
สุดยอดไปเลย
อ๋อ
หมดคำสิเบา
น้ำมันพิชชู่ฉันนี่นะ
ในที่สุดก็ quest สุดท้ายสักทีสวยต่อไปก้อนที่สอง
มาเร็วมาเร็วรีบไปทำ quest กันใช่เลยเพื่อรีบทำ quest กันเลยของฉันตัวนี้นะดูดิ เอาละต่อไฟงั้นฉันไปก่อนนะโอ้ยสะดุดห้าขวต่อไฟอันนี้ไฟอันนี้โอเคเอาไฟดับวัด
เอ้า เฮ้ยเริ่มใหม่
ฮะต้องไปแก้แล้วสินะเนี่ยโถเว้ยไหนเพื่อนดูดิ
อะไรจะทำอยู่ออกไปดิเฮ้ย
อ๋อเหรอก็ได้
ว้าย
ว้าว
ไปแล้วนะเว้ย
เฮ้ยรอฉันด้วยสิเอาอะไรวะเนี่ยโถเว้ยปิดประตูทำไมอะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนอย่านะ จะหัวเราะทำไมเนี่ย อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย นี่มันฆาตกรนี่นะ
จัดการเลยโอ้โหลูก
โอ้ย ตัวพับศพ
ทำไมไม่ได้สักทีละเนี่ยต่อวะ อันที่หนึ่งเริ่มใหม่ อันที่สอง สุดท้ายเหรอเปลี่ยนไปได้ไงเนี่ยอันที่สามเฮ้ย ได้เฉย แม่จ๋าผมทำได้แล้วแม่จ๋า
เสลอไม่เคยเปลี่ยนเลยเพื่อนกู
ฉันออกมาอีกแล้วล่ะเนี่ย <laughs> ทำไมต้องเป็นฉันทุกตาเลย <laughs> โอ้ลืมกูเป็นฆาตกร ไม่ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ค่อยๆลูดไปเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะ
มาลูกพ่อตามพ่อมา
อันนี้ทำอะไรเหรอครับ
อันนี้พ่อมาอัพโหลดข้อมูลนะลูก
ไม่ได้การล่าตัวนี้ที่คนอยู่ไหนบ้างเนี่ยฮะ
ฮะพ่อ
แกนะแกสีส้มน่าสงสัยที่สุดแล้วอ่ะไปตามมัน
ทุกคนดูวุ่นวายจังเลย
รู้สึกเหนื่อยจังเลยอ่ะใครตัดออกซิเจนล่ะเนี่ย
จะไม่ยอมหรอกนะ ตายแน่แก
ตูดฉัน
สนุกจังเลยค่ะคนเนี่ยไปละนะ
เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยคนตายเฮ้ยแจ้งเลย
ฉันว่าฉันรูดมานานแล้วนะแต่มันไม่ติดเลยสักทีเดียว
อะไรไม่ตายห่าไปละ อ๋อดูเขาสิเขายังทำ quest อยู่เลยอ่ะ
นั่นสิทำไมทำ quest นานจังวะ
สงสัยรูปการ์ดผิดฝั่ง
กูเนี่ยเกมจบแต่กูยังรออยู่เลยเนี่ย ไม่ยอมแพ้หรอกนะ จะไม่ยอมไปหรอก
อันไหนดีนะ
ว้าวเขาเรียกหมวกกันเลยเนี่ยถ้าเราจะไข่ดีกว่า
ขอเลือกด้วยได้ไหม
อยากเลือกเหรอก็เดี๋ยวแป๊บนึงได้หมวกละโอเคได้เลย
ฉันว่าฉันจะเอาไอ้อันเนี้ยไม่เท่เท่าไหร่อ่ะไวกิ้งเหรอโอ้โหอะไรวะนั่นอ่ะ เอ้ยต้องมีอะไรที่ถูกใจสักอย่างสินะ
มาเป็นตัวเลยอะเนี่ย
แบบไหนดีล่ะเนี่ยว้ายขี้ไม่เอาบ้าเอ้ยขี้บนหัวเฮ้ยต้องรีบเช็ดออกเฮ้ยพี่จู้เฮ้ยเช็ดออกเช็ดออกเช็ดออกเฮ้ยน่าเกลียดจังเลย
นี่นายเนี่ยนะ
อ้าวเลือกหมวกกันเหรอฉันขอเอาด้วยคนสิฉันขอเอาถั่วงอกนะ
ฉันว่านายเหมาะกับไอ้นี่นะ
โทษทีฉันไม่ชอบชาวล็อกนะเพื่อน
แล้วถ้าเป็นนี่ล่ะเพื่อน
ให้เอาเรื่องนั้นน่ะ
ฉันไม่ค่อยชอบนะเพื่อน
ชอบแบบสาวๆหรือเปล่า
อันนี้ก็ด้วยฉันไม่ชอบ
แล้วถ้าเป็นหนุ่มหล่อล่ะเพื่อน
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ชอบอ่ะ
ลองใส่สักทีเถอะนะ
ไม่
เออ
ฉันไม่เอา
เธอหน้าเพื่อน
ใช่แล้วนิดเดียวเองเพื่อน
ฉันจะเอาถั่วงอกอ่ะ
ถั่วงอกมันเชยจะตายเชื่อฉันน
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยเพื่อน
ะ
ถั่วงอกฉันหายถั่วงอกฉันอยู่ไหนถั่วงอ
โอ้โห ใจเย็นก่อน
<laughs> โทษที
ก หลุดพ้นมาได้สักทีอ๋อ ขี้เหรอ
ขอโท
ขอโทษ
ษด้วยครับคุณตำรวจที่ต้องรบกวนลูกผมตกลงไป
ไม่เป็นไรช่วยๆกันนะแต่ว่าทำอีท่าไหนตกลงไปล่ะเนี่ย
ระหว่างที่ผมมุดท่อเขาก็ติดในนั้นแหละครับขึ้นมาไม่ได้
อ๋อเข้าใจละโอเคเอ้ยนี่ไง งั้นก็แสดงว่าแกเป็น impostor สินะ
ผมไม่กินคุณหรอกนะ
อย่านะ ไอ้พวกกระโปง
อร่อยไหมเพื่อนเขาไม่มีน้ำตาลอะ
ไหนให้ลองชิมดิ อร่อยอะอะไรวะนั่นน่ะ
หามีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอไหน
เฮ้ไปยิงหามห้อยอะไรแถวนั้นวะ
ฉันก็ว่างั้นแหละสงสัยเป็นโรคจิต หา เพื่อน
โรคจิตมันแปะแกเหรอวะเฮ้ยใครจะโรคจิตแล้วเก่งขนาดนี้วันนี้อ่ะไหนมุดท่อเหรอ กดปุ่มนี้สินะเฮ้ย หาคนดักโอ้ย
เฮ้ยทำ quest อย่างสบายใจ
ฟังจากน้ำเสียงไม่อยากฆ่าแล้วโอเคหาคนอื่นดีกว่า ฮะเจอเหยื่อแล้ว
ไอ้มกมัมไม่แต่อันใหญ่ๆอ่ะเมื่อคืนผมกินมกมัมมกมัมไม่แต่อันใหญ่ๆอ่ะเมื่อคืนผมกินมกมัม
เพลงเฮียอะไรเนี่ย มึงนะมึง ไปหาหมกตรงอื่น
โอ้โหเต็มเบ้าตา
โอ้โหอะตอมยังเห็นเลย
ชิบหาย